ปีใหม่แบบนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายคนคงจะได้คอมใหม่กันมาแล้ว หรือว่าเซ็ตคอมใหม่กันมาเตรียมพร้อมสำหรับการใช้งานแล้วการเล่นเกมนะฮะแต่มันมีสิ่งหนึ่งที่ยังจะต้องทำนะครับ นั่นก็คือการลง Windows แล้วก็ setup ระบบนั่นเอง เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับผมจะมาแนะแนวทางในการที่จะลง Windows ใหม่ในเวอร์ชัน 24H2 นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำยังไงกันบ้างไปชมกันครับ โดยวิธีการของวันนี้นะครับผมพยายามจะให้สั้นที่สุดแล้วก็กระชับมากที่สุดนะครับโดยใช้แฟลชไดรฟ์แบบนี้นะฮะใครที่ต้องการที่จะลง Windows ใหม่นะครับผมแนะนำเลยแฟลชไดรฟ์ความจุอย่างน้อย8 GB นะครับเอามาเตรียมไว้เลยเดี๋ยวเราจะไปทำตัวบูตพร้อมๆกันครับสำหรับใครนะครับมีคอมตัวเดิมอยู่หรือว่ายืมคอมเพื่อนก่อนก็ได้นะฮะเอามาสร้างแฟลชไดรฟ์สำหรับการบูตนี้แล้วก็ใช้ในการติดตั้ง Windows นะครับเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะครับว่ามีขั้นตอนอะไรบ้าง เริ่มต้นนะฮะให้คุณเสียบแฟลชไดรฟ์ USB แบบนี้นะครับเข้ากับตัวเครื่องก่อนเลย จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft นะครับคุณจะพิมพ์คำว่าดาวน์โหลด Windows 11 ก็ได้นะฮะ สำหรับแฟลชไดรฟ์ที่คุณเตรียมเอาไว้นะครับต้องไม่มีข้อมูลหรืออะไรต่างๆ ไว้เลยนะครับจะมีก็ได้แต่นั่นเป็นข้อมูลที่คุณสามารถลบได้นะฮะเพราะว่าเดี๋ยวเราทำตัวบูตแล้วเนี่ยข้อมูลภายในจะหายหมดนะครับเพราะฉะนั้นก็สำรองเอาไว้ก่อนก็ได้ไปโยนไว้ที่อื่นก่อนก็ได้ครับแล้วพอได้แฟลชไดรฟ์ขึ้นมานะครับอย่างผมเองเนี่ยมันมีข้อมูลเก่าอยู่แล้วนะฮะก็ไม่เป็นไรอันนี้ผมเป็นข้อมูลที่มันไม่ได้จำเป็นอะไรนะครับก็เข้ามาที่หน้าเว็บไซต์ของ Microsoft Download นะฮะผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างใน description นะครับผมจะทำเป็นแบบลิงก์ต่อเนื่องกันไปเลยนะครับเพราะฉะนั้นเข้าไปจิ้มดาวน์โหลดตรงนั้นกันได้เลยครับพอเข้ามาในส่วนนี้แล้วนะฮะคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีลิงก์สำหรับการดาวน์โหลดมากมายเลยมันจะมีตัวช่วยในการติดตั้งสร้างสื่อการติดตั้ง Windows 11 นะครับดาวน์โหลด Image อะไรต่างๆพวกนี้ทำตามขั้นตอนไปได้แต่มันจะมีคำถามอยู่อันนึงถ้าใช้ Windows 10 อยู่แล้วจะไปใช้ Windows 11 ได้ไหมคำตอบคือได้แล้วก็ไม่ได้นะครับที่ผมตอบอย่างนี้ก็คือในเวอร์ชันเนี่ยที่คุณจะอัปเกรดไปใช้เนี่ยมันจะต้องเหมือนกันนะครับเช่น Home ไป Home Pro ไป Pro นะครับอันนี้ก็คือตามเงื่อนไขของ Microsoft อยู่แล้ว 2 ก็คืออาจจะทำให้คุณไม่สามารถอัปเกรดไปใช้ Windows 11 ได้ นั่นก็เพราะมันจะมีเงื่อนไขของ Windows 11 อยู่นะครับว่า requirement เนี่ยเขาต้องการอะไรบ้าง CPU RAM การ์ดจอ แต่ที่สำคัญคือตัว TPM หรือระบบความปลอดภัยเนี่ยคือถ้ามันไม่มี detect ไม่เจอเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะไปต่อไม่ได้นั่นเองครับมาถึงขั้นตอนสำคัญครับ ถ้าคุณเองนะฮะมีข้อมูลในระบบตัวเครื่องตัวเก่าอยู่ ผมแนะนำแบบนี้นะครับ ก่อนจะไปขั้นตอนอื่นๆเนี่ยให้คุณสำรองไฟล์ข้อมูลทุกอย่างไว้ใน external drive ก่อนนะครับ คือข้อมูลทั้งหมดที่มันสำคัญเนี่ยเอาไปไว้ข้างนอกเลยนะฮะเพราะว่าหนึ่งแหละถึงจะเป็นการลงแบบอัปเกรด มันก็อาจจะส่งผลต่อไฟล์ข้อมูลได้ หรือถ้าลงแบบ Clean Install อันนี้ที่เราจะแนะนำกันนะครับ ก็คือจะล้างหมดทั้งเครื่องเลย เพราะฉะนั้นไฟล์ข้อมูลต่างๆ มันจะหายไปนะครับ ให้คุณสำรองเก็บเอาไว้ก่อนปลอดภัยที่สุดครับสำหรับคนที่ต้องการจะอัปเกรดจาก Windows 10 ไปเป็น Windows 11 นะฮะ เอาแบบง่ายๆเลยคือถ้าคุณใช้เครื่องเดิมอยู่หรือว่า SSD ตัวเดิมอยู่นะครับ ให้พิมพ์คำว่า Windows Update ครับ นี่ Check for Update ตรงนี้นะครับเขาจะขึ้นมาให้ตรงนี้นะครับว่าคุณจะอัปเกรดไปเป็น Windows 11 ไหมนะฮะซึ่งอันนี้มันไม่มีเพราะมันเป็น Windows 11 อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าคุณใช้ Windows 10 เองคุณอาจจะเจอนะฮะถ้าเป็น Windows 11 ได้เนี่ยก็ให้เช็คอัปเดตไปนะครับแล้วก็จะรันไปตามขั้นตอนได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องไปหาไฟล์อะไรดาวน์โหลดให้มันวุ่นวายครับตัวระบบเองจะจัดการให้ฮะทีนี้กลับมาที่กระบวนการสร้างแฟลชไดรฟ์เพื่อใช้ในการบูต Windows 11 นั่นเองครับจะต้องทำอย่างไรบ้างเริ่มแรกนะครับอย่างที่ผมแนะนำคือให้เข้าไปที่เว็บไซต์ของ Microsoft ครับแล้วไปที่ดาวน์โหลด Windows 11 ครับคุณจะเห็นได้ว่ามันจะมีเงื่อนไขอะไรต่างๆเนี่ยเพียบเลยนะฮะให้คุณมาตรงนี้ครับอันแรกเนี่ยนะฮะตัวช่วยในการติดตั้งเนี่ยจะเป็นตัวไฟล์นะครับให้คุณดาวน์โหลดไปติดตั้งก่อนนะครับแล้วระบบจะเช็คให้เองว่าระบบของคุณเนี่ยมันพร้อมสำหรับการใช้งาน Windows 11 ไหมถ้าใช้ได้เนี่ยมันจะให้รันไปที่ขั้นตอนต่อไปครับแต่ที่จะให้แนะนำก็คือคุณมาตรงนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะสร้างตัวบูต Windows 11 มันจะเขียนว่าสร้างสื่อการติดตั้ง Windows 11 นะครับหรือว่าเป็น Media Creation Tool ประมาณนี้นะเป็นภาษาอังกฤษนะครับตรงนี้เลยให้คุณคลิกตรงนี้ครับดาวน์โหลดตอนนี้จะเห็นได้ว่าไฟล์เนี่ยมันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับคุณก็จะได้ไฟล์ Media Creation Tool มานะให้คุณดับเบิลคลิก1ครั้งครับ กด yes ครับ ทีนี้ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเริ่มทำการติดตั้งนะครับแล้วก็จะให้คุณทำงานต่อไปตรงนี้จะเป็น Notice ครับจะแจ้งเรื่อง license อะไรต่างๆพวกนี้นะฮะก็กด Accept ไปครับแล้วรอก่อนจะไปส่วนอื่นๆนะครับผมแนะนำว่าตรงนี้ยังไงคุณก็ควรจะต้องมี Wi-Fi จะต่อ Wi-Fi หรือจะต่อ LAN อะไรต่างๆไว้นะฮะเพราะฉะนั้นไม่งั้นคุณก็จะไม่สามารถเข้าเว็บไซต์พวกนี้ได้นะครับแล้วก็ไม่สามารถดาวน์โหลดได้ด้วยอ่ะทีนี้มาต่อครับตรงนี้จะให้คุณเลือกภาษาของระบบนะฮะมันก็จะมีว่าเป็นภาษาอังกฤษ Windows 11 แต่ตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะครับสำหรับคนที่จะใช้ Windows ภาษาไทยก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะให้คุณติ๊กตรงนี้ออกครับ use the recommend option for this PC ตรงนี้ครับเห็นไหมฮะเขาจะมีให้เราเลือกเพียบเลยรวมถึงภาษาไทยด้วยแต่ถ้าในกรณีนี้นะครับถ้าคุณจะใช้งานให้แบบมาตรฐานเดียวกันคือมองแล้วคุณไม่ต้องไปแปลภาษาอังกฤษอีกทีเนี่ยก็ให้เลือกเป็นภาษาอังกฤษไปก็ได้ครับ Windows 11 ตรงนี้จะ fix เอาไว้แล้วนะฮะให้กด next ครับตรงนี้เขาจะให้เราเลือก media สำหรับการสร้างตัวบูตสำหรับการติดตั้ง Windows นั่นเองครับตรงนี้เราก็ใช้ Flash Drive เห็นไหมฮะตรงนี้เขาจะแจ้งว่าไม่น้อยกว่า8 GB คือเป็นที่ว่างนะครับส่วน ISO ไฟล์นี่ก็คือไว้ที่หลังนะฮะเราไม่ได้ใช้อะไรก็กด next ครับตรงนี้นะฮะเขาจะบอกว่าเลือกแฟลชไดรฟ์เลยที่คุณมีอยู่ย้ำนะฮะถ้าคุณมีแฟลชไดรฟ์มากกว่า 1 ตัวหรืออุปกรณ์ที่เป็น external อยู่ให้ถอดออกนะครับถอดออกทั้งหมดเลยเหลือแค่แฟลชไดรฟ์ที่จะใช้จริงๆนะฮะป้องกันการลบผิดการ format ผิดนะอันนี้สำคัญมากเลือกไปที่ไดรฟ์ D ครับ SD USB ตรงนี้ครับแล้วกด next ครับ ความเร็วในการเซตทำอะไรต่างๆ บนแฟลชไดรฟ์นี้นะครับผมย้ำเลยว่ามันอยู่ที่พอร์ตที่คุณต่อแฟลชไดรฟ์ที่คุณใช้อินเทอร์เน็ตที่คุณมีนะฮะอันนี้มีผลสำคัญมากๆ มันจะเร็วหรือช้าก็ตรงนี้เลยครับ ขั้นตอนนี้นะครับจะเป็นการดาวน์โหลด Windows 11 แล้วก็ตัว setup ระบบลงสู่แฟลชไดรฟ์นะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดนึง อันนี้เราก็รอไปก่อนนะครับจนกว่าระบบจะทำการเซตเสร็จครับเท่านี้การเซตแฟลชไดรฟ์นะครับสำหรับการเป็นตัวบูตเนี่ยก็เรียบร้อยแล้วนะฮะจะเห็นได้ว่าระบบเองก็แจ้งไว้แล้วว่าพร้อมสำหรับการใช้งานนะครับ ก็ให้กด finish ไปนะฮะเมื่อ finish ไปแล้วนะครับ ผมอยากให้ทำสิ่งหนึ่งนะครับ นั่นก็คือการ recheck นั่นเองนะครับ ให้เข้าไปดูที่ตัวแฟลชไดรฟ์นะ คือตัวแฟลชไดรฟ์เองตัวนี้นะครับ มันจะต้องมีไฟล์ที่สำหรับการใช้ในการติดตั้งเนี่ยอยู่ในนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็นแฟลชไดรฟ์เปล่าๆมีไฟล์ไม่ครบ มีอยู่ไฟล์ 2 ไฟล์เนี่ยแสดงว่าไม่ใช่นะ อันนั้นคุณอาจจะต้องทำใหม่ ซึ่งตอนนี้มันสามารถใช้งานได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือ ให้คุณนำแฟลชไดรฟ์ที่สร้างเสร็จแล้วเนี่ยเอาไปต่อกับเครื่องคอมที่เป็นเครื่องใหม่ที่คุณต้องการจะเซตให้เอาแฟลชไดรฟ์ตัวนี้ไปใช้นะครับ โดยผมสมมุติว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องใหม่ละกันนะฮะผมปิดตัวนี้ไปก่อน ก็สมมุติว่านะครับเราได้เครื่องมาใหม่แล้วนะครับ ประกอบทิ้งเอาไว้แต่ยังไม่ได้ลง Windows นะครับ ก็เอาแฟลชไดรฟ์เนี่ยเข้าไปต่อนะครับ โดยที่ต่อเข้ากับพอร์ต USB ที่ใช้งานนะครับ คุณมี USB A ก็ A C ก็ C แล้วแต่นะครับ แต่ก็ผมใช้เป็น USB A นะครับเพื่อความสะดวกนั่นเอง จากนั้นกดปุ่ม power ครับ สิ่งที่คุณนำออกมาก็คือการเข้าสู่โหมด boot นั่นเองนะครับ เมนู boot คุณจะต้องเข้าให้ได้ คือตรงนี้นะฮะคุณจะต้องบูตไปที่แฟลชไดรฟ์นะครับ เพราะไม่งั้นมันจะบูตไปที่ตัว SSD หรือว่า hard disk ที่คุณมีอยู่นะครับ ตัวนี้เราต้องการจะ setup ให้เรากดไปที่ตัวแฟลชไดรฟ์ที่เป็น boot menu นะครับ กดยังไง แต่ละเมนบอร์ดจะไม่เหมือนกันนะครับ คุณอาจจะต้องกดตัว F8 F9 10 หรือว่า F12 บนคีย์บอร์ดนะครับ หลังจากที่คุณกดปุ่ม power นะ อย่างตัวผมเองนะครับ ใช้เมนบอร์ดของ ASRock นะครับเขาจะกดเป็น F11 เพื่อเข้าเมนูบูตแบบนี้นะครับ แล้วจะเห็นได้ว่าตัวหน้าจอเนี่ยก็จะแสดงนะครับว่ามีตัวเนี้ยตัวเดิมมันเป็น M.2 อยู่นะครับ มี Windows อยู่มันก็เลยขึ้นว่าเป็น Windows Boot Manager ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เป็น WDC นะครับ ก็คือ SSD WD นั่นเองนะครับ แต่สิ่งที่คุณจะต้องเลือกก็คือตัว Flash Drive นะครับ ตรงนี้ผมใช้ Kingston Data Traveler 3.0 นะครับ ตรงนี้ให้เลือกคลิก 1 ครั้งครับ ระบบจะเข้าสู่การบูตจากแฟลชไดรฟ์นะฮะ คือถ้ามันวิ่งแล้วมันเข้าไป SSD เนี่ยให้ทำใหม่นะครับ ให้กดปุ่มใหม่ ยังไงก็ได้ให้เข้า boot menu ให้ได้ครับ แต่ก่อนที่จะไปขั้นตอนอื่นๆนะครับ ผมบอกตรงนี้ก่อนว่าถ้าสมมุติว่านะครับคุณไม่มีตัวแฟลชไดรฟ์แต่คุณมี card reader แล้วก็ memory card เช่นถอดออกจากกล้องถอดจากมือถืออะไรต่างๆ ที่เป็น micro SD card ก็สามารถใช้ตัว card reader เหล่านั้นนะครับร่วมกับตัว memory card ได้นะฮะ ผมเคยทำคลิปนี้เอาไว้แล้วนะครับ ก็ลองไปดูกันได้ครับทีนี้เรากลับมาที่การ setup ระบบนะฮะในเบื้องต้นนะครับเขาจะให้เราเลือกภาษานะครับ แล้วก็เลือกตัว format ของตัว time อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ ตรงนี้เราสามารถเลือกได้เลยนะ หรือว่าเราจะค่อยมาเซตทีหลังก็ได้ มันก็ง่ายดีเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมเลือกเซตทีหลังแล้วกันนะฮะ จะได้เร็ว กด next ครับ คีย์บอร์ดเป็น US นะครับกด next ครับ แล้วก็ตรงนี้เขาจะให้เรายืนยันนะครับว่าเราจะทำอะไร ตรงนี้เราแน่นอนครับ ติดตั้ง Windows 11 ก็คือ install Windows 11 นะครับ แล้วก็ I agree นะครับ ก็คือลบไฟล์อะไรต่างๆ พวกนี้ทั้งหมดนะครับ แล้วก็กด next ในส่วนของ Product Key ใครที่ยังไม่ได้ซื้อ Windows มาไม่เป็นไรนะครับ ยังไม่ได้ซื้อ Windows License อะไรต่างๆ พวกนี้เราสามารถมาใส่ในภายหลังได้นะครับ ตรง Enter Product Key เนี่ยพร้อมเมื่อไหร่เราค่อยมาใส่นะครับ ติดตั้งระบบให้เรียบร้อยก่อนแล้วค่อยเอาไปซื้อก็ได้ หรือว่าซื้อออนไลน์มาก็ได้นะครับ ตรงนี้เราให้เลือกว่า I don't have a product key ไว้ก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ซื้อนะ แต่ถ้าคนซื้อมาคุณจะกรอกตรงนี้ก็ได้คลิกไปหนึ่งครั้งครับ ให้เลือกต่อไปนะครับว่า Windows เนี่ยคุณจะใช้ Windows อะไรนะครับตามจริงที่เราใช้แล้วก็เห็นกันอยู่บ่อยๆ ก็คือ Windows 11 Home แล้วก็ Windows 11 Pro นะฮะแต่ในที่นี้ก็คือถ้าเป็นผู้ใช้ตามบ้านทั่วๆไปนะครับผมก็แนะนำว่าก็เป็น Windows 11 Home ไปแล้วกด Next ครับขั้นตอนต่อมานะครับเขาจะให้เรายืนยันนะครับว่าเราอ่านข้อตกลงอะไรต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ให้กด Accept ไป มาถึงตรงนี้นะครับ ตัวระบบเองจะให้เราจัดการนะครับว่าเราจะลง Windows ลงไปในไดรฟ์ไหนนะครับ ก็จะมีให้เราเลือกมากมายเลยทีเดียวนะครับ บางครั้งเนี่ยไม่ต้องสับสนนะฮะว่าเอ้ยทำไมมันมีดิสศูนย์ดิสหนึ่งผมเคยย้ำนะครับว่าคุณมีไดรฟ์กี่ตัวมีฮาร์ดดิสก์หรือว่า SSD กี่ตัวให้ถอดออกไปก่อนนะครับ คุณจะกดสายเลยก็ได้ไม่ให้มันเชื่อมต่อแล้วก็เกี่ยวข้องกับการทำงานพวกนี้นะครับ เพราะว่าคุณอาจจะลบไดรฟ์ผิด อาจจะทำให้ Windows ไปทับในไดรฟ์อื่น ซึ่งแน่นอนฮะข้อมูลคุณหายแล้วมันจะเสียหายเยอะนะครับ ให้คุณทำการลบ partition ทั้งหมดที่อยู่บนไดรฟ์นะฮะ โดยที่ไดรฟ์ศูนย์เนี่ยจะเป็นไดรฟ์หลักเลยนะฮะก็คือผมติดตั้งตัว M.2 SSD ความจุ 500 GB ไว้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นไดรฟ์ศูนย์ partition นะฮะ ก็ทำการ delete ไป อะไรที่เป็นไดรฟ์ศูนย์เนี่ยลบไปให้หมดนะครับ ลบไปให้หมดเลย ทีนี้คุณจะเห็นว่าตัวไดรฟ์ศูนย์เนี่ยมันจะเหลือแค่ unallocated space นั่นหมายความว่าตัวไดรฟ์เนี่ยความจุ 447.1 GB นะครับ ทั้ง total size แล้วก็ free size นะครับ พื้นที่ว่างเนี่ยมันเท่ากัน คือเป็นความจุที่สูงที่สุดนะฮะ ไม่ต้องไปสนใจพวกนี้นะครับ พวกเล็กๆเนี่ยคือดิสหนึ่งมันก็จะเป็นไดรฟ์อื่นนะฮะ แต่ในที่นี้มันคือตัวแฟลชไดรฟ์ซึ่งผมยังไม่ได้ถอดออกก็ไม่เป็นไร ไม่ต้องสับสนนะฮะ ให้ดูที่ดิสศูนย์ดิสหนึ่งอะไรต่างๆ พวกนี้เป็น unallocated space แล้วนะครับ ให้คุณทำการกด next หรือว่า create partition ไปก็ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเอาสะดวกเลยก็กด next ไปก็ได้ เดี๋ยวระบบจัดการให้เองนะฮะเขาจะย้ำเราอีกทีว่าคุณพร้อมสำหรับการ install ใช่ไหม เงื่อนไขของคุณคืออะไร 1 install Windows 11 Home ก็คือติดตั้ง Windows 11 Home นะครับ Keep nothing ก็คือไม่ได้เก็บอะไรไว้เลยทั้งหมดนะฮะ คืออย่างที่บอกสำรองข้อมูลไว้ก่อนนะครับ ถ้า ไม่แน่ใจ ถึงจะไม่เป็นข้อมูลสำคัญก็เหอะเก็บไว้ใน external drive ก่อนนะครับ แล้วค่อยทำการ delete นะครับ แล้วก็ลบนั่นเอง install ครับ ทีนี้ระบบจะทำการติดตั้งนะครับด้วยความรวดเร็ว ซึ่งตรงนี้มันจะขึ้นอยู่กับตัว drive ที่คุณจะติดตั้งด้วย ถ้าเป็น hard disk ก็อีกความเร็วหนึ่ง SSD ก็อีกความเร็วหนึ่ง แล้วก็ข้อมูลมีอะไรต่างๆ เยอะไหม ถ้าทำการอัปเกรดหรือว่า replace ไปเนี่ย คือเอา Windows 11 ทับ Windows 10 ไปนานแน่นอนครับ แต่ถ้าคุณลงแบบ Clean Install จะใช้เวลาไม่นานมากครับ เสร็จเรียบร้อยเมื่อสักครู่นะครับ ระบบก็จะทำการติดตั้งเนี่ยมันใช้เวลารวดเร็วนะครับ เพราะใช้ SSD ระบบจะทำการ reboot 1ครั้งนะครับ เพื่อที่จะเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ซึ่งถ้าคุณมาถึงตอนนี้แล้วบอกได้เลยมาได้ครึ่งทางแล้วนะฮะ ต่อไปก็จะเป็นการ setup นะครับต่างๆ การอัปเดตข้อมูลอะไรเนี่ย แล้วก็เพื่อที่จะเข้าใช้ Windows นั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีความซับซ้อนอยู่นิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากเกินไป แล้วพอเข้ามาสู่หน้าจอนี้แล้ว แนะนำว่าแฟลชไดรฟ์ไม่จำเป็นนะฮะถอดออกได้เลยครับ เพื่อที่จะไม่ให้ทำให้คุณสับสนนะเพราะว่าบางคนเนี่ยตั้งใน BIOS เลยว่าให้บูตจากแฟลชไดรฟ์นะฮะมันจะดูวุ่นวายไป ทีนี้เรามาดูที่หน้าจอครับ ตอนนี้ระบบจะให้เราเซตตัว Windows ในเครื่องนี้แล้วนะครับ ว่าคุณอยู่region ไหนภาคใดอยู่อะไรยังไงนะฮะอ่ะเรามาดูกันทีละชุดเลย ตรงนี้จะให้เราบอกว่าเรา country ไหนนะครับ ซึ่งผมย้ำไปว่าถ้าคุณต้องการเร็วๆนะ คุณ next ผ่านไปได้เลยนะครับ หรือว่าคุณจะเลือกไทยแล้วก็ไปคลิกเอาก็ได้ แต่ผมแนะนำว่าไปเซตที่หลังง่ายกว่าครับ กด yes ครับ คีย์บอร์ดนะครับ คีย์บอร์ดหลักเราใช้กันอยู่แล้วก็คือ US ยกเว้นว่าคุณใช้งานที่ประเทศอื่น แล้วคุณไม่ได้ใช้ภาษาอังกฤษเลยใช้ไทย หรือว่าอาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยก็ใช้แค่นั้นก็ได้เลือกไปนะครับ ตามนั้น แต่เนี้ยเป็น US นะครับ ใช้ที่นี่แล้วก็กด yes ไปครับก็จะให้เราใส่คีย์บอร์ดก็คือภาษาที่ 2 เข้าไปนะครับ เราสามารถ add layout ตรงนี้เป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แต่ทำทีหลังง่ายกว่าครับ skip ครับ ไปที่การเชื่อมต่อนะครับ ตอนนี้ระบบแจ้งว่าคือคุณจะต้องต่อ Ethernet นะครับ เรายังไม่มีนะฮะแล้วมัน detect ตัว wireless ไม่เจอด้วย คุณก็สามารถใช้วิธี install driver เข้าไปก็ได้นะครับ หรือว่าคุณจะหาโมดูลที่มันเสียบ USB แล้วมองเห็นเลย มันก็สะดวกนะครับสำหรับคนที่ต่อ Wi-Fi นะครับ หรือว่าต่อ LAN เอาไว้แล้วนะฮะ เมื่อสักครู่เนี่ยผมทำการต่อตัว Wi-Fi เข้าไปใหม่นะครับ ก็คือ หรือว่าถ้าใครจะใช้ Ethernet LAN ก็คือมีสาย LAN ก็ต่อเข้าไปได้นะครับ จากนั้นแล้วให้กด next ครับ ระบบจะทำการอัปเดตเล็กน้อยนะฮะ เพื่อที่จะไปสู่ขั้นตอนที่ค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้มาสู่ขั้นตอนการใส่ชื่อเข้าไปในเครื่องตัวนี้นะครับ คือคุณสามารถที่จะยังไม่ใส่ชื่อก็ได้ ถ้าในกรณีที่ว่าเพื่อนของคุณฝากมาทำแล้วเขาไม่ได้บอกไว้ว่าจะให้ชื่อเครื่องอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องของคุณเองก็ใส่ไปเลยครับ ผมตั้งไปเลยนะฮะว่า NBS นะครับ แล้วก็ 1 2 3 อย่างนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครยังไม่ตั้งก็ skip for now ไปก็ได้นะครับ กด next ครับ ขั้นตอนนี้นะครับคุณสามารถที่จะกระโดดข้ามไปก็ได้ แต่มันก็ต้องใช้วิธีลัดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่การันตีนะครับว่าคุณจะข้ามไปได้อย่างสมบูรณ์นะ เพราะว่ามันมีวิธีที่คือคุณจะพาสไปเลย ไม่ต้องลง Microsoft Account ก็ได้นะครับ แต่ในที่นี้ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็ต้องเจอ และควรจะต้องใช้งานตรงนี้ด้วยนะครับ ผมก็แนะนำว่าให้ลงทะเบียนไปเถอะครับ ใครยังไม่มีก็กดนะครับ Create One ง่ายที่สุดเลยนะฮะเรามาที่กด Sign In ครับเขาจะให้เราใส่ Microsoft Account นะครับ ผมก็พอมีอยู่นะ ก็คืออันนี้ผมสมมุติว่าผมเป็นเจ้าของเครื่องแล้วกันนะครับ ผมก็จะใส่เข้าไป พอมาถึงตรงนี้นะครับ เขาจะให้เราทำการ create PIN นะฮะ ก็คือตัวสัญลักษณ์ตัวรหัสนะครับ ที่เราจะใช้ในการเปิดเข้าเครื่องนั่นเองนะฮะ ตรงนี้ไม่ต้องกังวลนะครับ เราสามารถเข้าไปแก้ได้นะว่าเราจะใช้เป็นรหัส PIN หรือว่าจะให้ล็อกอินใช้โค้ดใช้รหัสสแกนลายนิ้วมือสแกนใบหน้าอะไรต่างๆ ก็ตามแต่ในอนาคตนะฮะ คุณสามารถทำได้เอา create PIN ครับในขั้นตอนนี้นะครับ เวลาที่เราใส่รหัส PIN เนี่ยเขาก็จะจริงๆเขาก็มีเงื่อนไขแหละว่าใส่ยังไงก็ได้ให้มันดูแบบไม่ได้ถูกแฮ็กง่าย ไม่ได้ถูกล็อกอินได้ง่ายนะฮะ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องใส่ตัวเลขใส่รหัสอะไรต่างๆเนี่ยให้มันดูคละกันไปนะครับ เพื่อความปลอดภัยนั่นเองผมลองดูแล้วกันนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วนะครับ ทีนี้ระบบก็จะทำการตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งและไปสู่หน้าถัดไปนะครับ นั่นก็คือเขาจะบอกว่าให้เลือก privacy setting สำหรับ device เครื่องนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเนี่ยให้คุณยืนยันนะครับว่าให้ระบบเองเนี่ยทำการตรวจเช็ค หรือว่าจะเหมือนเป็นการแนะนำคุณไกลๆนะฮะว่าอันนี้คุณจะสามารถค้นหาตัวอุปกรณ์ของคุณได้ด้วยนะ ถ้าเปิดแบบ location อะไรต่างๆ พวกนี้ให้เขาเข้าถึงได้ หรือจัดเก็บในส่วนของลายมืออะไรต่างๆเนี่ยพวกนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ถ้าคุณคิดว่าจะใช้ตัวฟีเจอร์ต่างๆ เหล่านี้อยู่แล้วก็กด accept ไปได้เลยนะฮะโอเคเท่านี้เราก็รอจนกว่าที่จะเข้าสู่ระบบเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ต้องรอสักแป๊บหนึ่งให้เกิดการ setting อะไรต่างๆก่อน ถัดมานะครับ หน้านี้เขาจะบอกว่าให้คุณเลือกแล้วกันนะฮะว่าคุณอยากจะรับประสบการณ์ในด้านไหนมากที่สุดก็จะมีการสร้างนะครับ การเขียนโปรแกรม การเรียนรู้อะไรต่างๆ พวกนี้นะครับ มี Entertainment Gaming นะครับ การศึกษา การออกแบบนะครับ งานด้านงานหรือว่าแล้วแต่ในครอบครัวนะครับ แล้วแต่เลย คุณจะเลือกไปก็ได้นะครับผมอาจจะ Entertainment กับ Gaming อะไรอย่างนี้ Creativity อยู่บ้างนะครับ แล้วก็ Accept ไป หรือว่าถ้าคุณยังไม่ได้อยากจะกรอกเข้าไปนะครับ ว่าคุณชอบอะไรมากที่สุดเนี่ย คุณก็เลือก skip ได้ แต่ในที่นี้ผมลองกรอกให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าเลือกประมาณนี้แล้ว accept ครับ คุณจะใช้ตัวมือถือนะครับที่เป็น Android Phone หรือต่างพวกนี้หรือ iPhone เนี่ยในการสแกน QR เพื่อเข้าสู่ระบบไหมนะฮะ อันนี้ผมก็มองว่ามันยังไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ ผมก็ skip ไป Backup your phone photo to keep them safe ก็คือจะ Backup ตัว photo จากมือถือของคุณไว้ในเครื่องนี้ไหมนะครับ ก็ดีนะเป็นความสะดวกแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็คุณสามารถที่จะเคลียร์นะครับพื้นที่ของมือถือของคุณได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่ผมยังนะครับ ผม skip อันนี้มันใช้ร่วมกับตัว Drive ที่เขาให้มากับ Microsoft นั่นเองนะฮะให้ Access เข้าไปถึงตัว Browser Data ก็คือตัวข้อมูลจากเดิมแล้วที่คุณใช้เบราว์เซอร์อยู่เนี่ยไหมนะครับ ก็ผมยังก็ได้นะครับ not now ผมอยากจะให้มัน clean มากที่สุด Decline นะครับ ตรงนี้ถ้าใครมี Account อยู่แล้วสำหรับการใช้งานตัว Microsoft 365 ก็ continue ไปได้นะครับ แต่ว่าถ้ายังไม่มีคิดว่าจะไปซื้อที่หลังหรือว่าคุณใช้ Microsoft Office อยู่แล้ว แล้วก็ยังไม่ได้คิดว่าจำเป็นเนี่ยก็ decline Microsoft 365 ไปครับ โอเค Skip for now นะครับ คือยังไม่ได้ใช้อะไรก็ skip ไปก่อนนะฮะ แล้วก็ค่อยไปเช็คเอาทีหลัง คือมาถึงขั้นตอนนี้นะครับ หน้าตาเข้ามาตัว Windows แบบนี้แล้ว ก็สบายใจได้แล้วนะครับ เรียกได้ว่า 99% คุณสามารถใช้ระบบนี้ได้แล้ว แล้วก็เป็นการลง Windows ที่ครบถ้วนสมบูรณ์เสร็จแล้วนะครับ แต่ความสมบูรณ์มันจะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่คุณจะต้องทำต่อนะครับ แล้วก็มันจำเป็นมากๆเลย ซึ่งผมจะรวบรวมเอามาทำให้ดูนะครับ ในคลิปหน้าจะได้ไม่ยืดยาวเกินไปนะครับ คลิปนี้หมายความว่าถ้าลงมาถึงหน้านี้แล้วนะครับ แล้วก็ System นะครับ ใช้งานได้มีการตรวจเช็คตามปกตินะฮะ แล้วก็หน่วยต่างๆนะครับ ตัวแอปพลิเคชันมีให้ใช้ครบถ้วนแบบนี้ ก็หมายความว่าเสร็จสิ้นแล้วนะครับ โดยในคลิปต่อไปนะครับ มันก็จะมีเรื่องของการอัปเดต Windows อัปเดต Driver Setup ระบบนะครับ แล้วก็เรื่องของการเพิ่มภาษา เปลี่ยนปุ่มภาษา การเซตระบบให้มีความลื่นไหลมากที่สุดนะครับ ฟรีซอฟต์แวร์ แล้วก็อื่นๆนะครับ ผมจะรวมสรุปมาให้เลยนะครับ แล้วก็ไปติดตามกันได้ในคลิปหน้าครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ติดขัดตรงไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ก็วิธีการลง Windows แบบง่ายๆแบบนี้นะครับ มันอาจจะดูซับซ้อนในบางอย่างนะครับ แต่ว่าหลายๆ ครั้งเองถ้าคุณลองทำดูนะครับ จะรู้สึกว่ามันง่ายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ติดตามกัน อย่าลืมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้มินก็แล้วก็ Channel NotebookSPEC ด้วย พบกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ